แล้วมาดูจังหวะนี้ลาฟินยาไหลมาที่โรเบโตคาร์ลอสชิปมาที่เปเป้ฟอร์นิ่มนิ่มแล้วมาดูอีกหนึ่งจังหวะหมวนมาแบบนี้ลาฟินยาแล้วไหลมาให้เพื่อนแล้วเปิดมาที่เปเป้ครั้งหนึ่งเรียบร้อยแล้วมาดูอีกจังหวะหนึ่งเบิ้ล1-2แล้วหลุดนะครับแบบนี้จี้มาจี้มาแล้วชิปมาที่เปเป้แล้วนิ่มนิ่ม แล้วมาดูอีกหนึ่งจังหวะเบิ้ล1-2กับเปเป้ลาฟินยาไหลมาแล้วแปะเข้าไปนิ่ม
เพจบริการเติมเกม Mangpor เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัยได้ทั้งระบบ iOS และ Android ครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีบริการเกมชั้นนำมืออื่นอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่าง เพจแท้คนติดตามมากกว่า 40,000 คนแล้วนะครับ
สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO และวันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปตามหาเพชรในตมที่เป็นสายโขกโดยเฉพาะเลยนะทุกคนเราไปเลือกลีกเบลเยียมมาก่อนนะอันดับแรกให้เราลากลงมาเลยก็จะอยู่ที่สโมสรรองสุดท้ายแบบนี้นะทุกคน แล้วหลังจากนั้นให้เราไปเลือกที่ตำแหน่งนะ ให้เรากดไปที่ CF แบบนี้เลย ก็กดเสร็จสิ้นไปแล้วก็กดค้นหาได้เลยนะทุกคน เขาก็จะอยู่ตัวที่ 3 นะ 5,300 GP นั่นเองนะ ก็ให้เราไปซื้อกันมาได้เลยนะทุกคนสูง 203 เซนติเมตรนะโอ้โหโคตรสูงนะทุกคน ส่วนวิธีการอัพผมก็จะอัพประมาณนี้เลย ก็จะอัพเป็น 11 71 86 แบบนี้เลยนะ ก็จะเป็นสายยืนโขกกระโดดโขกโดยเฉพาะเลยนะทุกคน ก็ไปดูกันเลยครับว่าเปเป้ฟอลล่างนี้จะโหดหรือเปล่านะเพชรในตมของเรานะ ก็ไปดูค่าพลังคร่าวๆกันว่ามันจะโหดจริงหรือเปล่านะทุกคนก็มาดูเลยก็สูง 203 นะทุกคนโอ้โห2เมตร3เซนนะน่าจะสูงกว่ายานคอลเลอร์นะทุกคนผมว่านะก็ดูทุกคนแมตช์ที่เล่นไป 14 เกมซัดไป 23 ประตูนะทุกคนแล้วก็อีก1แอสซิสต์นะเป็นกองหน้าตัวเป้านะทุกคนสไตล์ของเขานะ เดี๋ยวมาดูเรตติ้งโดยรวมนะทุกคนก็จะอยู่ประมาณนี้เลย 86 แล้วถ้า auto ก็อาจจะ 87 นะทุกคน แต่ผมไม่ได้ auto ไปนะดูการจบสกอร์ 83 เดี๋ยวดูการโหม่งทุกคน 96 เลยนะ โอ้โห บอกเลยว่ายืนโขกอย่างเดียวเลยนะทุกคน เดี๋ยวมาดูพลังการเตะก็ไม่ได้แรงอะไรมากนะทุกคน แล้วก็กระโดดก็ไม่เยอะเพราะว่าเขาสูงอยู่แล้วนะ การปะทะก็ 92 เลยนะทุกคน ถือว่าโหดใช้ได้เลยนะ เดี๋ยวมาดู skill ที่เขาให้มากันบ้างก็มีลูกโหม่งตีลังกายิงประตูนะ ยิงจังหวะแรกความได้เปรียบกับอากาศนี่มันใช่อยู่แล้วนะทุกคนความได้เปรียบกลางอากาศนะ ส่วนการตั้งค่า individual ผมก็จะตั้งประมาณนี้ทุกคน ผมก็จะตั้ง anchoring ให้กับตัวของเขานะ แล้วก็ตั้ง counter target ให้เขาด้วยนะทุกคนก็จะไม่ให้มันไปไหนเลยนะทุกคนก็จะให้อยู่แต่ในกรอบนะไว้โขกอย่างเดียวเลยนะทุกคนมาดูกันเลยว่าจะโหดจะแค่ไหนนะก็มาดูทีมฝั่งตรงข้ามกันก่อนนะทุกคนโอ้โห โคตรสุดนะทีมของเขานะ เดี๋ยวผมจะมาตั้งค่าใหม่นิดนึงเอาวิเอล่าไปประกบ SS หน่อยนะทุกคนก็คือเอาไปประกบเปเล่หน่อยนะทุกคนก็ไปดูกันในเกมเลยครับว่าเปเป้ฟอร์ของเรานั้นจะโหดหรือเปล่าก็มาดูกันเลยทุกคน ก็เริ่มเกมแล้วผมก็จะพยายามปั้นเขาให้ได้ที่สุดนะ ผมบอกเลยว่าเป็นสายโขกโดยเฉพาะนะทุกคนไม่ใช่สายแทงให้เราวิ่งไปยิงแบบนี้ไม่ได้นะทุกคนนะก็จะเน้นเป็นการเปิดให้โขกเป็นหลักนะทุกคน ถ้าแบบได้บางบอลนิดนึงก็ได้นะทุกคนแต่ว่าอาจจะเป็น one two แล้วก็แทงแบบนี้ก็อาจจะไม่ได้นะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้นี่ผมบอกเลยก็เปิดโค้งมาแล้วโขกลูกนี้ก็เรียบร้อยเลยทุกคน โอ้โหพูดยังไม่ทันขาดคำนะ ก็โขกเข้าไปแบบเน่งๆเลยนะทุกคนนี่แหละก็คือจุดเด่นของเขานะ นี่ไม่ใช่ทั้งการ์ด epic ไม่ใช่การ์ดไฮไลท์ด้วยนะทุกคน เป็นการ์ด standard ธรรมดาเลยนะแต่บอกเลยว่านึกว่ามี skill bullet นะทุกคน โอ้โหแล้วมาดูจังหวะนี้เบิ้ล1-2เหมือนเดิม แล้วออกมาเดี๋ยวผมจะเปิดให้ทุกคนดูอีกครั้งหนึ่งโค้งมาแบบนี้ก็โขกอีกครั้งหนึ่งก็เรียบร้อยอีกแล้วทุกคน โอ้โห นี่มันตัว bug เลยนะทุกคน โอ้โหอะไรมันจะโหดขนาดนั้นวะทุกคนลูกโขกนะ เพราะว่าเขาเป็นตัวสูงนะทุกคนมันก็เลยโขกดีแบบนี้นะทุกคน แล้วดูจังหวะนี้ไหลมาที่ลูมินิเก้เบิ้ลมาก็ยังโดนดักอยู่ แล้วยังไงจังหวะนี้ก็เคลียร์ออกมาก่อน เดี๋ยวผมจะหาจังหวะเปิดอีกครั้งหนึ่งนะทุกคน แล้วยังไงแบบนี้ก็ไหลตามช่องมาดูทุกคน รอเลยเราไม่ต้องเปิดเร็วแล้วก็รอมาลูกนี้ก็โขกโอ้โหไม่โดนได้ไงวะทุกคน เดี๋ยวมาไม่เป็นไรก็ไม่โดนก็ไม่เป็นไรทุกคน ถ้ามันโดนทุกครั้งมันก็อาจจะโกงเกินไปนะ แล้วมาดูจังหวะนี้แทงให้วิ่งดูซิก็อาจจะวิ่งไม่ค่อยได้ทุกคน แล้วก็การ balance ทรงตัวก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะ จุดเด่นก็คือเปิดโหม่งเป็นหลักเลยนะทุกคน เดี๋ยวดูจังหวะนี้เบิ้ล one two แล้วชิปมาไม่ได้ แล้วจะโดนสวนแล้วครับ แบบนี้ยังไงชนไว้ก่อน คืนออกมาที่โรเบโตคาร์ลอส ไหลออกมาลาฟินยาไม่ทันว่ะ แล้วยังดักได้อยู่เบิร์นออกมาที่เปเป้แล้ว run and chip ลองดูแล้วจิ้มเลยแล้วนิ่มนิ่มโอ้โหถ้า run and chip นี่มันได้นะทุกคน โอ้โหได้มาอีกหนึ่งประตูแล้วว่ะแบบเร็วๆเลยนะทุกคนครึ่งแรกก็โคตรแฮตทริกไปแล้วว่ะโอ้โหโหดจริงนะดูจังหวะนี้สลาตันแล้วยิงมาก็ยังติดเซฟอยู่คืนมาก่อน แล้วคืนกลับมาอีกครั้งหนึ่งเล่นช้าๆไปนะทุกคนตัวนี้มันก็ต้องรอการปั้นจากริมเส้นนะทุกคนเราก็ต้องค่อยๆต่อบอลกันขึ้นไปแล้วดูจังหวะนี้ไหลออกมาโอ้โหโคตรแรงเลยทุกคนเดี๋ยวโดนสวนด้วยดีนะที่เขาส่งไม่ดีแล้วเบิร์นมาที่พอลสโค
พอสโกรอจังหวะแล้วไหลมาแบบนี้ก็ออกข้างไปดื้อๆเลยโอ้โหแรงไปนิดนึง แล้วยังไงมาร์ควินยอสไหลออกมาแบบนี้เปเป้โขกชงไว้ได้แล้วแบ็คแฮมรอก่อนรอพลิกล้ำหน้าให้ไม่ได้ว่ะเพื่อนขึ้นมาก่อนก็โดนแย่งได้สบายเลยแล้วดูยังไงตอกชนมาแล้วออกมา เบิ้ลมาที่อิบาอีกครั้งหนึ่งเปเล่ไหลออกมาแล้วแทงออกมาเลยครับหลุดแล้วจังหวะนี้เปิดพุ่งๆมาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหดีนะที่ล้ำหน้าไปก่อนนะทุกคนเราก็เกือบโดนตีไข่แตกแล้วนะแต่ก็ยังยิงเราไม่ได้แล้วดูจังหวะนี้ยังไงโขกมาก็เปเล่ได้บอลแล้วจี้มาแบบนี้ก็ชนไว้โอ้โหวิ่งโคตรเร็วแล้วยังไงชนอีกครั้งหนึ่งก็ไม่โดนก็ปาดมาก็เคลียร์ไปก่อนแล้วโขกมาก็ยังไม่ได้ทุกคนตอนนี้เราโดนพับสนามบุกแล้วนะจังหวะนี้ยังไง ก็หมดเวลาครึ่งแรกไปก่อนนะก็นำอยู่3-0นะเราก็มีสกอร์ตุนไว้เรียบร้อยแล้วนะก็มาดูครึ่งเวลาหลังกันต่อนะว่าจะมีสกอร์เพิ่มหรือเปล่านะทุกคนตอนนี้เราก็มีแฮตทริกอยู่ในมือแล้วไม่ต้องซีเรียสแล้วนะก็มาดูกันต่อเลยสไลด์ผมว่าเขาน่าจะวิ่งไล่เสียบเราแล้วนะตอนนี้นะก็มาดูจังหวะนี้มาที่เปเป้คืนมาแล้วพอสโคต่อบอล 1-2 ออกมาที่ริมเส้นฝั่งขวาเบิ้ล 1-2 แล้วจังหวะนี้แบ็คแฮมเปิดมาก็โขกอีกครั้งหนึ่งก็เรียบร้อยอีกแล้วทุกคน เม็ดที่4มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนโอ้โหทำไมมันโหดจังวะทุกคนถ้าได้โขกนี่ได้ลุ้นเลยนะผมนึกว่ายานคอลเลอร์นะโขกเป็นเข้าโขกเป็นเข้านะทุกคนแล้วชงมาจังหวะนี้ยังไงลาฟินยาลองแทงลองดูแต่หนึ่งทีก็วิ่งเห็นไหมทุกคนมันจะวิ่งแซงเขาไม่ค่อยได้นะแต่ถ้าได้ยืนโขกแบบนี้ก็จะโหดสุดๆแล้วแตะยาวๆมาจังหวะนี้เปิดมาอีกครั้งหนึ่งแล้วโขก อันนี้มันย้อนหลังไปนิดนึงนะโขกไม่โดนแล้วดูยังได้อยู่ออกมาที่เปเป้แล้วเปเป้พลิกเข้าขวาแล้วหลอดมุ่งม่วงลองดูโอ้โหก็ยังติดเสาอยู่นะทุกคนเกือบมีเม็ดที่5ตามมานะแต่ก็ยังไม่มาว่ะทุกคนแล้วดูจังหวะนี้ยังไงเขาจะมีสกอร์หรือเปล่าแล้วจี้มาเอ็มปาเป้แล้วดักสบายอีกแล้วทุกคนดูเบิ้ลหนึ่งทีแล้วจะหลุดเลยไหมแล้วแทงลองดู ยังเสียบไว้ได้อยู่นะแล้วไหลมาแบบนี้ก็ล้ำหน้าไปนะทุกคน ก็มาไม่เป็นไรก็มาดูกันต่อแล้วจังหวะนี้โขกไว้ได้แล้วฟิลิปลามแล้วพาหมวนหนีสลาตันดื้อๆเลยทุกคนแล้วให้มาที่แบ็คแฮมเบิ้ล 1-2 แล้วยกมาย้อยๆมาทันไหมทุกคนทำไมมันแรงจังวะแบบนี้ก็โอ้โห
นิดเดียวทุกคน อีกนิดเดียวจริงๆนะเมื่อกี้จะทันแล้วนะแต่ก็ไม่เป็นไรก็มาดูกันต่อโขกไว้แล้วให้มาที่เจอราดช้าไปนิดนึงก็โดนฉกแล้วยังไงเราจะโดนยิงหรือเปล่าทุกคนเบิร์นมา 1-2 แล้วแต่หนึ่งทีก็ยาวไปนิดนึงแล้วผมจะเปิดแบบเปิดพุ่งๆให้เขาได้โขกจงให้เพื่อนนะดูจะได้หรือเปล่าก็เห็นไหมทุกคนลูกแบบลูกกลางอากาศแบบนี้เขาเก็บกินหมดนะแต่ว่าโขกไม่ดีก็โดนสวนด้วยลูกนี้แล้วดูยังไงจังหวะนี้เบิร์นมาเขาเสียบแล้วทุกคนโอ้โหทำไมมันวิ่งมาดักง่ายๆแบบนั้นเลยวะ แล้วดูจังหวะนี้ยังไงเอ็มบัปเป้ช้าไปนิดนึงแล้วโพสโคแทงยัดมาแล้วหลอกหนึ่งทีแล้วแทงให้เปเป้วิ่งโอ้โหวิ่งโคตรช้าทุกคน แล้วดักดักไม่โดนแล้วยังไงจังหวะนี้เข้ากลางแล้วเบิร์นมาที่เอ็มบัปเป้คืนมาอีกครั้งหนึ่งแล้วไหลมาแบบนี้ก็โดนดักอีกแล้วจะสวนแล้วครับแบบนี้แบ็คแฮมเปลี่ยนแกนยาวๆแล้วเปเป้โขกชงไม่โดนแล้วช้าไปนิดนึงว่ะ อย่างดีที่ยังดักได้อยู่นะ แล้วเราก็เข้ากลางมาง่ายๆ ให้เขาไล่บอลนะทุกคนเขาเสียบเราเลยว่ะแต่ยังดีที่เสียบไม่โดนผมก็จะพาม้วนเล่นหนึ่งทีไหลออกมาที่เปเป้พาม้วนหน่อยนิดนึงก็ยังได้อยู่แล้วจังหวะนี้ไหลมาแล้วชิปมาที่เปเป้นิ่ม นิ่มโอ้โห เห็นไหมทุกคนมีเม็ดที่5ด้วยว่ะโอ้โหก่อนหมดเวลานะซัดคนเดียวไป5ประตูเลยว่ะสุดจริงๆเนี่ยทุกคนเปเป้ฟอร์ของเรานะก็ลองเอาไปเล่นกันดูได้แล้วทุกคนเพชรในตมที่เป็นสายโขกโดยเฉพาะนะผมบอกเลยว่าโหดจริงๆนะโอ้ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ